มื้อนี้ครับผม จะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับ เป็นของเลขวิ่งนครปฐมครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ เอฟ ซี ทางช่องถามมาหลายมาครับผม รอคอหลายมาครับผมเนาะรอคอยเยอะมากครับ งวดก่อนครับผมเพิ่นไหมาครับ สามครับเข้าที่ห้าสามบนครับ งวดที่แล้วครับนี่ครับให้เจ็ดมาครับให้เจ็ดมา เข้าที่หกเจ็ดล่างครับแล้วก็เข้าที่เจ็ดแปดสองบนครับถ้าใครวิ่งบนล่างครับผมเนาะ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม นี่ครับมาแล้วครับผมเพิ่นโทรมาหามือขึ้นครับผมเนาะ ก็ขอบคุณครับผมผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่กับช่องผมมาประมาณสามปีกว่าแล้วครับผมสามปีกว่าแล้วครับ อยู่กับช่องผมครับ ก็ขอขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับผมเพราะว่าเพิ่นก็โอนเงินมาให้น้องคำแพงครับผม สามพัน บาทครับ ค่าแพมเพิร์สน้องคำแพงครับ ครั้งแรกครับผมผมไม่จะเอาดอกครับผมแต่ว่าเพิ่นว่า ถ้าเลขงวดไหนเลขพี่เข้าพี่โอนให้น้องคำแพงทุกงวดเลยเพิ่นว่าครับผมเนาะ ก็ขอบคุณครับผมผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับนี่ครับ เพราะว่าเพิ่นบอกผมว่า เพิ่นเคยบ่เคยให้ช่องไหนครับผมเนาะมีแต่ช่องผมช่องเดียวครับอยู่กับผมมาสามปีแล้วก็ขอบคุณหลายครับผมเนาะนี่ครับ เลขวิ่งนครปฐมที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับผม มือนี้ครับผมเนาะ เลขวิ่งเชียงรายครับผมเนาะ เลขวิ่งเชียงรายงวดที่แล้วให้หกมาครับ เข้าที่หกเจ็ด ล่างครับงวดนี้รอก่อนครับผมงวดนี้รอก่อนครับ <coughs> ส่วน ส่วนที่ว่าเลขได้มาแล้วครับผมเนาะย้ำกับ เอฟ ที่ทางช่องก้อนครับผม นี่ครับเลขวิ่งสงขลาครับได้มาแล้วครับ วิ่งเจ็ดบนล่างเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเลขวิ่งสงขลาครับ เจ็ดบนล่างครับ แล้วก็เลขผมเองครับเลขของผมเองครับ วิ่งเจ็ดบนครับ บนอย่างเดียวครับ ธรรมดาครับผมเลขผมจะเป็น บนย่างเหยื่อครับผมเนาะแต่ว่างวดนี้แถมล่างคู่หนึ่งครับ ชอบส่วนตัวเด้อล่างครับผมเนาะแต่ว่าบนนี่ผมมั่นใจครับผมมั่นใจอยู่ นี่ครับแคปหน้าจอครับผม สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดครับเลขผมเองครับผม ต่อมาครับพ่อใจดีครับผมพ่อใจดีสารคามครับเลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวบนอย่างเดียวครับปีหกหกผิดแค่งวดเดียวครับปีหกหกผิดแค่งวดเดียวครับงวดนี้ได้มาห้ากับหกครับ <coughs> ห้ากับหกครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอครับ แล้วก็ของพี่หนึ่งคาแคร์ครับย้ำเตือน เอฟ ซี ทางช่องครับผมของพี่หนึ่งคาแคร์ครับสองกับสามครับสองกับสามครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ของพ่อยาครับของพ่อยาครับพ่อยา ห้า เม็ดเดียวครับบนล่างครับจับคู่ครับห้าสามแปดห้าห้าเก้าครับ เน้นที่ห้าเก้ากับวิ่งห้าบนล่างเด้อ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายครับผมเนาะผมไปตามพ่อย่าให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมใกล้ๆวันเลขออกครับประมาณวันที่ วันที่สามสิบครับผมเนาะประมาณยี่สิบเก้า สามสิบเดี๋ยวผมไปตามให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม จะบุกบ้านพ่อยาอีกครั้งหนึ่งครับผมนี่ครับ ต่อมาครับของพี่แดงนครสวรรค์ครับ พี่แดงนครสวรรค์เลขวิ่งบนแม่นมากครับผมแต่ว่าเพิ่นแถมมาล่างครับผมเนาะงวดที่แล้วให้ล่างคู่เดียวครับเก้าเจ็ดออกหกเจ็ดครับงวดนี้เพิ่นแถมมาคู่เดียวครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งครับ แต่ว่าเลขบนเพิ่นแม่นมากครับผมเนาะตั้งแต่ผมทายท่านเพิ่นมากครับผม เลขวิ่งบนอย่างเดียวเนี่ยสองตัวมาหนึ่งตัวยังไม่เคยพลาดครับแต่ว่างวดนี้ครับเพิ่นให้มาครับผมเนาะเม็ดเดียวครับผมสามเม็ดเดียวครับ นี่ครับ สามห้าสามหกสามเจ็ดครับแคปหน้าจอครับผม บนอย่างเดียวเด้อ เอฟ ซี ทางช่องวิ่งสามบนครับ ต่อมาครับต่อมาครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มาสี่กับห้าครับสี่กับห้าครับจับคู่ครับสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่เก้าห้าเก้าครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะงวดที่แล้วให้มาสองกับสามครับผมจับคู่ให้สองแปดดูแต่ว่าให้ล่างขึ้นบนถือว่าไม่เข้าครับผมเนาะนี่ครับเจ้านี่ครับ จากเชียงใหม่ครับผม วันนี้จะมาเขียนเลขวิ่งให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม เลขวิ่งนครปฐมครับ งวดที่แล้วเจ็ดเม็ดเดียวครับ งวดนี้ได้แล้วครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมลองทายเบิง ว่าจะเป็นตัวใดครับผมเนาะ เลขวิ่งนครปฐมครับก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมเด้อที่โอนตังมาให้น้องคำแพง สามพัน ครับผมเนาะค่าแพมเพิร์สครับ เลขวิ่งครับ นครปฐมครับ วิ่งบนล่างเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ วิ่งบนล่างครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องล่องท้ายเบิงครับผมล่องท้ายเบิง ลองทายดูครับลองทายดู งวดนี้จะเป็นตัวไหนเอ่ยงวดที่แล้วครับได้เจ็ดครับงวดที่แล้วได้เจ็ดครับนี่ครับ อีกอย่างหนึ่งก็เพิ่นก็อยู่กับช่องผมประมาณสามปีครับผมเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่ว่า ให้แนวทางมาแล้วก็ อ่าเวลาเพิ่นเป็นเขาครับเพิ่นก็ให้ ค่าเป็นเพิ่นน้องคำแพงครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นวิ่งเยอะครับผมเพิ่นวิ่งบนล่างครับผมเนาะตัวละหนึ่งแสนงวดที่แล้วน่ะ ล่างหนึ่งแสนบนหนึ่งแสนครับเอาล่างก็ได้สามแสนแล้วกำไรบนกำไรสองแสนงวดที่แล้วครับเพิ่นได้ห้าแสนงวดที่แล้วนี่นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นทุนเยอะครับผมเนาะ อีกอย่างหนึ่งครับผมเพิ่นเงินหลายครับผม ตามนี้แหละครับผมเนาะเอา ให้ เอฟ ซี ทางช่องลองทายเบิ่งครับผมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตัวไหนเอ่ยครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับผม เก้าเม็ดเดียวครับ เก้าเม็ดเดียวครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับ เก้าเม็ดเดียวครับผม นี่ครับ เก้าเม็ดเดียวครับ <coughs> เพิ่นว่าครับผมเนาะ เพิ่นคุยกับผมเมื่อคืนนี่ครับเพิ่นว่าครับ งวดนี้น่ะเล่นยากมากงวดนี้เพราะว่าเลขสัญจรครับผม เพิ่นบอกผมมาเมื่อคืนนี่ แต่ว่าเพิ่นได้มากเก่าครับผมเนาะนี่ครับเก้าครับผมงวดนี้ แคปหน้าจอครับผมเนาะเก้าเม็ดเดียวครับผมวิ่งตัวละหนึ่งแสนบาทของแท้ครับ เพิ่นว่างวดนี้ครับผมเนาะ เบาได้เบาครับเพราะว่างวดนี้เลขสัญจรครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะเลขอันเยอะมากครับผมเลขอันเยอะมากครับ วิ่งเอาจะดีกว่าครับผมเพิ่นว่าบอกผมมากครับผม นี่ครับ งวดนี้วันที่หนึ่งครับ หนึ่งทับเก้าทับ หกหก บนล่างเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมบนบวกล่างนะครับ นี่ครับ วิ่งเก้าบนล่างครับงวดที่แล้ววิ่งเจ็ดครับงวดก่อนวิ่งสามก็ถือว่าเลขเพิ่นเข่าดีมากครับผมเนาะ ก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับที่นำตัวเลขมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม นี่ครับงวดนี้เก้าเม็ดเดียวครับ เก้าเม็ดเดียวแคปหน้าจอครับผมเนาะ กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ฮ่าฮ่าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ